สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในวันนะฮะวันนี้เรามาลงโกเรมนะโกเรมอะไรปะเนโค บี สอง กันนะครับผมก็เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆขอมาว่าเออในวันทำคลิปลงเนโค บี สอง ให้หน่อยนะครับผมทีนี้ก็ด้วยความที่เป็นเรื่องงามยามดีมากๆนะครับที่อ่าคอมทูอาร์ตนะครับ Summoners War ของเราเนี่ยได้เอาในไอตัวของลิชธาตุลมมาแจก ซึ่งลิชลมเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะสามารถเอาไปลงเนโคได้ค่อนข้างดีเยี่ยม เป็นตัวที่แบบ the แบกเนโคประมาณหนึ่งเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลงเซตนี้ให้ดูก่อนแล้วเราไปเปิดเผย rune กันนะครับว่าใส่ rune ยังไงบ้างการทำ trig speed ของเนโคเป็นยังไงนะครับจริงๆเนโคโพลิสเราต้องมี speed เราต้องมี trig นะเออเป็นตัวตัวหนึ่งที่รู้สึกว่าเงื่อนไขการผ่านค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับเพียงแค่ว่าจะต้องใช้ monster ที่เฉพาะทาง rune เฉพาะทางแค่นั้นเองครับอืม บึบเรียบร้อย หายนะครับอ่ะง่ายไหม easy นะเหมือนมันต้องขอเกริ่นก่อนว่าถ้าเป็นทีมทั่วๆไปที่เราเป็นพื้นฐานเนี่ยเนโคเนี่ยถ้าไม่ถึงสองนาทีถือว่าเร็วนะบอกก่อนนะครับผมเพราะว่าเนโคเนี่ยมันเป็นทีมที่แบบ ยุ่งยากสแมนแตนเหลือเกินนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ตัวแรกครับอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดเรียง speed ให้ฟังก่อนแล้วกันนะเวลาเราลงเนโคโพลิสเนี่ยวิธีการเรียง speed เนี่ยหนึ่งครับผมเราต้องใช้ monster ที่ตีและหลายฮิตเนี่ยออกก่อนยกเคสคาวเกิลนะครับผมต้องออกก่อนแล้วก็ฮาปูไฟคาวเกิลเนี่ยสองตัวนี้ต้องออกเป็นตัวเป็นออกก่อนเพื่อนจะเลี้ยงตัวไหนออกก่อนออกหลังก็ได้แต่สองตัวนี้ต้องออกก่อนเพื่อน get feel เนาะอ่าแล้วก็ให้แวมออกตัวสุดท้ายวิธีการเรียง speed ของเนโคโพลิสทำไมต้องให้แวมออกตัวสุดท้ายด้วยล่ะนะครับเนื่องจากว่าแวมเนี่ยมันมีอัตรา skill ติดตัวของมันก็คือเหมือนกับมันจะเป็นคอยเร่งเกจให้เพื่อนใช่ไหมทีนี้เวลามันเร่งเกจให้เพื่อนเนี่ยหนึ่งเลยครับผมมันจะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยวน turn ได้เร็วขึ้นสองคือถ้าแวมไม่ใช่เป็นสาย speed แรกๆเนี่ยไม่ใช่เป็นสาย speed เร็วๆเงี้ยก็สามารถที่จะ build rune ของแวมเนี่ยให้เป็น rune damage ได้อ่ะต้องต้องต้องขอเกริ่นก่อนว่าแวมเนี่ยมันจะถ้า fill สองตัวได้จะดีมากตัวหนึ่งเป็นตัว speed ไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัว damage ไปนะครับผม คือทำไมต้องเป็นแบบนั้นด้วยพี่วันนะทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยนะวันคือต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าเนโคต่อให้คุณจะตีจำนวนครบมัน hit hit ครบเกาะมันแตกก็ตามแต่ถ้าคุณไม่มี damage เลยเนี่ยมันก็ไม่สามารถจบ content เนโคได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่ง เนโคโพลิสเนี่ยเราต้องตีเกาะให้มันแตกสองคือช่วงที่เกาะแตกคุณก็ต้องทำ damage ให้หนักพอสมควร อะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพูดถึง rune กันนะครับอ่า rune นะครับแนะนำนะครับผมคาวเกิลเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็แม่นยำนะครับก็ใส่แม่นยำเยอะๆนะครับแล้วก็ speed สูงๆหน่อยนะครับฮาปูไฟนะครับเป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับผมมาประมาณนี้นะฮะ แล้วไอตัวนี้จริงๆเป็นแม่นยำเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าเคาน์เตอร์จะดีกว่านะครับอืมแล้วก็ตัวหนึ่งของริชถ้าลงผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับตัวนี้แบบเก่งมาก the เบกจริงๆ ตัวต่อมาครับอินุไฟนะครับอินุไฟผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ กิเลสจริงๆใส่เป็น อี เอ็กซ์ เคาน์เตอร์ได้นะอืม แล้วก็ตัวไหนของแวมไฟครับแวมไฟเนี่ย damage หนักๆเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นตัวเร่งทำ damage แล้วก็เป็นตัว speed สุดท้ายไม่จำเป็นต้องใส่ อี เอ็กซ์ ก็ได้หรือไม่จำเป็นต้องใส่เคาน์เตอร์ก็ได้นะครับประมาณนี้เพราะส่วนมากจะไม่ค่อยโดนตีอยู่แล้วนะครับอืมบอสจะได้ตีแค่สองทีสามทีเองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับอืมอ่ะตัวแรกตัวที่สองนะครับผม อ่าอินุดึงไป แล้วก็อ่าอินุอินุแบบเถื่อนจัดเฮ้ยนายเก็บเรียบเลยเหรออินุนายทำไมเถื่อนจังวะเออ baby อ่ะเกาะแตกครับผม buff ดาบมาอินุดึงเพื่อนไปทำ damage ด้วยครับลิตีปึ้งปึ้งปึ้งลิ อี เอ็กซ์ ครับผมสวยงามอ่ะอันนี้คือแวมผมช้าไปนะครับมันถึงไม่เข้า turn นะครับจริงๆแวมควรเร็วกว่านี้สักประมาณสามสิบแล้วก็ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนี้นะครับอืมแวมตัวนี้เป็นแวม damage นะครับผมไม่เน้นเร็วมากนักนะครับอืมประมาณนี้ โอเคขนาดเพิ่ม lead นะขนาด lead นะครับผมก็ถือว่าโดนแทรกอยู่เหมือนกันนะครับ ควรไปสวยงามโอ้โหอินุแบบเฮ้ยเกมนี้อินุมันเหมาเฮ้ยเพื่อนทุกคน ดูดิโคตรสุดน่ะอินุเหมาจัดๆนะครับผมสวยงามครับสวยงามครับอ่าก็จะเร็วหน่อยนะครับผมเขาเกลยิงไปครับฮาปูบัฟครับอินุดึงเพื่อนครับอ่าลิสเกาะแตกครับผมสวยงามครับอือ นี่ปึ๊บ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 ขวนครับอ่า ไม่ติด slow อ่ะไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสโอเคแจกไปแต่แปลกนะรอบนี้ไม่เอ็กเยอะเลยนะครับพอเจอบอสนี่ยิ้มกุ้มกิ่มไม่ไม่แจกไม่ติด slow อีก บ้าชิป เออโดนดึงไปอันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนว่าถ้าเราลงในโคโพลิสเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องโดนดึงในช่วงแรกๆอยู่แล้วไม่ไม่มีใครที่ damage ถึงขนาดนั้นนะครับในช่วงแรกๆคือการ build rune การทำทีมเนี่ยค่อนข้างทำยากมากเพราะเนโคมันเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเฉพาะทางแบบจริงๆอ่ะเออการ build rune การทำทีมเนี่ยคือจะถ้าคุณแบบ rune ไม่ถึงจริงทีมไม่พร้อมจริงเนี่ยลงยากมากนะครับก็บอกก่อนว่าเป็นเป็นทีมทีมหนึ่งเป็นเป็นอีกดันดันหนึ่งที่ค่อนข้างเรื่องมากมากนะเออ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมากมายหรือเปล่าเลสมันค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเกินนะอืม โอเคเรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับค่อนข้างง่ายนะผมมองว่าง่ายอยู่แต่ว่าเพียงแค่อาศัยระยะเวลาค่อนข้าง นานนะครับผมอ่ะแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับอันนี้บอกก่อนแนะนำนะแต่ว่าทีมมันจะเริ่ม advance ขึ้นมาใครที่แบบหา rune ได้ก็หานะครับผม ก็คือจากบูมนั่นเองครับผมจากบูมแต่ว่า key หลักจริงๆก็ต้องใช้ฮาปูในคอนในการ control เลือดอยู่ดีนะครับเพราะว่าอย่าลืมไปนะว่าไอตัวของ เอ่อเนี่ยมันสะท้อนนะครับมันสะท้อน damage นะครับผม จากบูมพูดเลยคุณจะเอาจากบูมอะไรลงก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับคุณมีจักรหรือมีบูมอะไรท่าไหนเอาลงได้หมด นะครับผมขออนุญาตใช้เป็นจักรบูมที่ผมบิวมา damage เฉพาะละกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเซตก็เหมือนเดิม อ่าเราเพียงแค่หยิบลิสออกไปแล้วก็หยิบเขาเกิร์ลออกไปแค่นั้นเองครับการใช้งานจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าการเล่น speed เนี่ยมันค่อนข้างง่ายกว่า อ่าใช้ทีมเมื่อกี้เพราะว่าจากบูมเนี่ยมันตีคู่กันแล้วมันแบบ คือ combo หนึ่งมันสามฮิตอยู่แล้วอ่ะคือ skill หนึ่งอ่ะจากบูมแบบมันสามฮิตอยู่แล้วอ่ะคือค่อนข้างที่จะเร็วมากๆนะครับผม หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองสาม ตีค่อนข้างไวมากถ้าใช้จากบูมนะครับแนะนำเลยว่าถ้าใครที่มีธาตุไหนก็ได้นะเน้นธาตุไหนก็ได้บูมธาตุลมธาตุไฟได้หมดเลยนะครับจากธาตุลมธาตุไฟได้หมดเลยแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าพยายาม build damage นะครับแล้วก็จากบูมเนี่ยใส่เป็น อี เอ็กซ์ นะครับไม่จำเป็นต้องเคาน์เตอร์ก็ได้เพราะว่าถ้าเราเล่นจากบูมเนี่ยบอกเลยว่าโอกาสที่เราจะแบบจบเร็วเนี่ยมีสูงมากนะครับอืมโอเค อี เอ็กซ์ แบบ crit rate แล้วก็ไปโฟกัส damage หนักๆเลยนะครับผมดูดิเห็นไหม แป๊บเดียวนะครับบอสเลือดแค่ครึ่งหลอดนะครับผมบ้าบอจริงครั้งนี้ขนาดไม่มี buff ดาบนะเนี่ย นี่ไหมตีไปปุ๊บเนี่ย นี่อินุดึงถ้าอินุ อี เอ็กซ์ รอบหนึ่งคือบันเทิงเลยนะเห็นไหมแวมแบบโดนแวมตีทีแบบบอสหน้าสั่นนะครับแรงมากนะครับแวมตีเนี่ยตายแล้วนะครับ อินุได้ควรต่อฟึบฟึบฟึบ สวยดึงแวมไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสนะครับมันดึงครับผมแต่ว่าถ้าแวมเราไม่ใส่ เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ มันไม่ได้แบบดึงเกมนานมากนะถ้าแวมใส่ เอ็กซ์ เนี่ยมันจะดึงเกมนานเพราะว่าแอนิเมชันในการ อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ค่อนข้างเสียเวลาพอสมควรนะครับอืม อ่าประมาณนี้หนึ่งนาทีสิบแปดวินาทีก็ค่อนข้างไวมากนะครับอืมแล้วก็จะมีเริ่มมีทีมที่ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมเป็นทีมที่ต้องเริ่มเฉพาะขึ้นมาแล้วอันนี้อาจจะเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับผม นี่ อันนี้ผมขออนุญาตใช้จากจากธาตุน้ำแล้วกันนะอืม จากน้ำผมมีสองตัวนะครับ จากน้ำนะครับแล้วก็ key เหมือนเดิมเป็นฮาปูนะครับหรือคุณจะใช้เป็นตัวของอินุมาดึงก็ได้นะครับผม อย่างนี้ก็ได้ แล้วเราเอา lead lead ในสุ่มเสี่ยงได้เกินนะครับแนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบใครตายระหว่างด่านเนี่ยแนะนำจริงๆว่าให้พยายามใส่ shield นะครับ rune shield เป็นหน้าตาแบบนี้แต่ให้เดี๋ยวผมเปิด rune จากบูมให้ดูนะ อืม rune shield rune shield จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ rune เกาะที่เราพูดกันก็คือ rune เกาะ rune เกาะเนี่ยมีหน้าที่คือคอยแบบมันจะเป็นการสร้างโล่เกาะขึ้นมานะครับโล่นี้มันจะหนามากนะครับถ้าบอสถ้าฝั่งตัวที่เราใส่มันเลือดเยอะนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับอืม ใส่ไว้มันจะแบบช่วย save ในเรื่อง damage ในช่วงแรกได้ค่อนข้างดีมากนะครับอืมนี่ จะจบแล้วใช่ไหม easy นะครับผมผมเคยช่วงแรกๆที่แบบเนโคมาผมโดนสะท้อนตายบ่อยมากเพราะว่าจากบูมมัน damage แบบมันแรงจังมันแรงจัดๆนะมันแรงแบบแรงชนิดแบบคือหวังตายได้ดูดิหายแล้วชุดเดียวเลยคือถ้าเลือดครึ่งของหลอดนี่คือตายเลยนะครับผมเนี่ยเร็วมากนะครับถ้าใครที่มีจากบูมมีจากสักสองตัวเนี่ยคือแบบสบายและมีบูมตัวเดียวเนี่ยโนหนึ่งอ่ะเออทีมนี้เป็นทีมที่แบบ the แบก ช่วงแบบเนโคผมมากเป็นทีมที่แบบเร็วมากๆนะครับถ้า rune ถึงนะอืม เรียบร้อยครับใช่ไหม easy ไหม easy ครับผม easy ประมาณนาทีนะครับผมอ่ะห้าสิบแปดวิใช้ได้นะไม่แล้วก็ค่อนข้างชัวร์มาก ชัวร์แบบชนิดที่แบบแทบจะไม่ fail เลยนะครับผมปัจจุบันนี้คือไม่ fail แล้วอืม build rune ค่อนข้างหนักนะครับอ่ะ rune นะครับจากผมใส่เป็น อี เอ็กซ์ แล้วก็เป็นแม่นยำนะครับแล้วก็ตำแหน่งของบูมธาตุน้ำผมใส่เป็นอ่า อี เอ็กซ์ แล้วก็ วิวนะครับจริงๆคือการ key ของบูมเนี่ยเป็น อี เอ็กซ์ พอ อี เอ็กซ์ โต้กับ อี เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่แต่ผมใช้งานตัวนี้มันหลากหลายคอนเทนต์นะครับ rune ก็จะแบบไปอวกาศนอกเหนือหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ Let's go ประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับในเรื่องของ Necropolis นะครับผม